อยู่โดมสามแถวบันไดกลางตัว นอน โนคอมเมนต์
ตายตัวรถไฟ กำลังวิ่งข้าม ตายตัวนึง
ใครวะ มันเนี่ย มันจำผมมาก
อยู่คอนเทนเนอร์แดงพี่ ตายแล้วนี่
โอเคเดี๋ยวพี่เหนียวแล้ว
ใครวิ่งจากคอนเทนเอ
เฮ้ย
มีคนนะ ตายตายตาย
มันเปิดประตูบนเปิด2ตัวลงมาแล้ว2ตัว ลงมา3ตัวแล้ว ลง3ตัวแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง อยู่หลังพยาบาล2ตัวเลย
ผมวิ่งมาหน้าพยาบาลรถเขียวขึ้นไปข้างบน
ข้างบนตาย
โอ้ อยู่รถตักอยู่รถตักรถตัก หลัง
เนี่ยไป
ขอได้ไหม
มาเอามาเอา
โอเค
ใครยิงผมนี่ มีคนยิงผม
รถตักแล้ว
หลังตลาดเลยเอ้ยหลังพยาบาล
ผมตาย
สองสร้างสองกลับมาแล้ว
ปกติ
มึงก็พอกับมันนั่นแหละไอ้แบงค์ไอ้เหี้ย
<laughs> แบงค์พี่แบงค์ตู้นอน เกิดอยู่พี่
แต่กูมันไม่เกิดแต่กูไปเกิด lighthouse อย่างเดียว
เพิ่งไปเจอมา จะลงสตี้สะกด lighthouse ไอ้เหี้ย
เข้าห้องอาหารนะเดี๋ยวตามไปห้อง อะไรวะ
อยู่ข้างบนแหละ
เดี๋ยวตามไป
เสาอยู่ไหน
กาลาด
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ฝั่งเชียว
ห้องปลเหรอ ดอมและ
คุณแบงค์ไปกาลาดใช่ไหม
ใช่อยู่
โอเค เกือบยิงหัวแล้ว
ตีเรานี่ก็ไวกันเหลือเกินนะเนี่ย
ดีจำหมวกได้
ลองแกล้งจำไม่ได้แม่สาว
เออเหมือนจะมีตัวเข้ามาคุณแม็กจากทาง รูแตกศพ
พี่วิ่งไปเวิร์กนะ
ผมอยู่ตรงไอ้รั้วกระโดดนะ
ไม่รู้คนหรือ scav นะเห็น
วิ่งกำลังจะถึงหน้ากลาด
เฮ้ย มีตัววิ่งออกมาจากพยาบาลสองตัว
ฮะ
นี่มาทางเราเหรอ
สวนโอเคเห็นแล้ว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 วิ่งลงหลุมไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ผมรอจังหวะ ใช่ใช่ผมรอจังหวะมันเผลอ
ผม
หลุมซ้ายขวา
คิวมันยิงไม่ทัน
หลบหลัง
ลมขวาลมขวาลมแมคโคร
หลุมซ้า มีซ้ายตัวหนึ่งด้วย ขวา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 มือของพวกพี่
โอ้ผมตาย
เหลือตรงไหนวะเสา
อยู่ในหลุมมาพี่เอาไม่รู้ไปไหนแล้ว
มันตายบ้างไหมเนี่ย
ในกลุ่มสองตัวกูตายนะ
หลุมตายตัวหนึ่งหลุมตายตัวหนึ่ง
ไอ้แบงค์
ผมยิงพี่เติ้ลตายหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ พี่ตายบน
ตายหมดตายหมด
เขา
ตาย
ป่วยเลย scav ป่วย
ผมยิงพี่เติ้ลเหรอ
ไม่รู้ยังโหลดอยู่ครับยังโหลดออก
ผมไม่รู้พี่เติ้ลมาถึงกาลาดแล้วหรือเปล่าผมยิงไป น่าจะช่วยมันอยู่อะ
กี้ ยิงยิงตัวที่นั่งซ้ายสุดบนเขาปะไอ้บน
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหตายครับคุณแบงค์ ผมก็ว่าอยู่
ไม่รู้ว่ามากาลาดแล้วอะ
ผมก็ว่าอยู่ว่าผมก็หลบมุมอยู่นะ
กูจะยิงไอ้แบงค์อยู่แล้วเห็นหมวก
เดี๋ยวโมของพี่เติ้ลก่อน
มันได้ยินเสียงคุณแบงค์ป่าวะที่มาชะงักตอนแรกมันเหมือนจะวิ่งมาทาง เราแล้วอะ ทางสร้างสามเพราะตอนแรกผมรอมันจังหวะมันขึ้นหลุมมา
น่าได้ยินเสียงพี่เติ้ลนะ
เออไม่ได้ยินเสียงพี่เพราะว่าวิ่งสวนกับพี่พอดีไง
อืม ตอนรีเก็บมาเหรอ
อ่าใช่ครับรีบเก็บมา อ่ะ
scav มันยิงแขนน้องขาดเลยโอเค
โอ้แม่ง
ลูกอะไรพี่
ตายทีหลุดเลยบีทีครับ
กูเสียจังหวะที่ผาย
ตกลงพี่โดนใครยิงมันหรือแบงค์
ไม่รู้เดี๋ยวตอนออกเดี๋ยวดูให้อ๋อเดี๋ยวดู dog tag ให้ครับ
ดู ด็อกแต่ก็รู้แล้ว
น่าจะเป็นผมอะ ดูทรงแล้วลูก BP เรียบร้อยมหาศาล
ก่อน
ส่งกูออกไปเท่าไหร่นี่เอากูหลุดเกมเลยอะไรแหวง เป็นอะไรวะ3BB คนอื่นไม่เป็นกูเป็นเฮ้ย มหาศาล
พี่เติ้ลหมวกเขียวใช่ปะ
ใช่ครับใช่ มีแค่หลีกที่เปลี่ยนใหม่
ตอม
ไอ้ที่มันเดือดกันเดี๋ยวดอมเหรอวะ
โอ้น่าจะตีอะบอสน่าจะตีอะบอสที่ดอม
ตอนแรก ไปเวิร์กดีกว่า
ไปด้วย
ว่าฝั่งเนี้ยหมดแล้วเหลือแต่ฝั่งดอมแล้วล่ะ
เพราะว่าไอ้ตอนที่ผมเห็นแวบๆแปลว่าไอ้สองน่าจะสองไอ้ตัวเฮี้ยนี่แหละมั้ง เห็นแวบ แต่ไม่เห็นมันวิ่งเข้าด้านหน้า
โดดเข้ามาเวิร์กละ
แต่ตัวน้อนนี่หว่า
ตรงสามเหลี่ยมมีตัวกำลังกระโดด
อืมวันนั้น โอเค
เฮ้ยหนีไม่ทันเลยกำลังย่อง
พี่โออยู่ตรงไหนนะ
พี่โดดเข้าเวิร์กหมดแล้ว
มันอยู่ตรงสามเหลี่ยม
อยู่ตรงถังขยะพี่อยู่ตรงถังขยะละ มันหัวขาวอะเสื้อขาว
น้องเห็นแล้ววิ่งอยู่ใต้สร้างหนึ่ง
มันวิ่งอยู่
อยู่ใต้สร้างเหรอ
อุ๊ย อุ๊ยเออไม่รู้วิ่งขึ้นป่ะนะ นี่หายไปแล้ว
สองตัว
อ๋ออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
มันตายตัวหรือเจ็บ
แบงค์วิ่งไปช่วยเลย ตามไปอยู่
มันอยู่รถ
ตายตาย
สวย สองตัวพี่เห็นสองตัว
พี่อยู่ตรงคอนเทนแดงใช่ปะ
พี่อยู่ตรงแดงใช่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 
โอเคโอเค
โอ้ปรับยาก่อนวะ เอา
แพ็กแม็กก่อน
เข้าเวิร์กนะ ใครว่าตรงถังขยะนะ
ตัวกี้ละมั้งดูทรงละผม ถังขยะผมมุมผม
ลูกพี่มันเต็มโยแต่ตัวที่มึงยิงกี้กี้หน่อย
โอ้ย ไมกี้ ไม่กี้นะเกาะบอสนะ กับ DMR
เสื้อขาวดูกี้นะ
อยู่นักเรียนเหรอ
มันขาวทั้งคู่ มันขาวทั้งคู่มันใส่เกาะบอสทั้งคู่เลยมันใส่
เออ
ไอลิตากิล่าทั้งคู่เลย
เฮ้ย
โอ้
รถถังเหรอ
ยิงผมไอ
อ๋อ
เอาไอ้เหี้ยหาย เอาไอ้เหี้ยหมอบ ในพุ่มด้วยตะแคบ อันนี้ใครโยนวะ
ไม่รู้กูตัดอยู่กู มันย่องย่องอยู่อะเฮีย มันเจอใครหรือว่าตอนแรก
พร้อมลุยต่อ เปรี้ยวกระเป๋าก่อน
ไม่พร้อม ได้ครบ ตัดเกาะบอส
โอ้
ศูนย์ตัวหนึ่ง
หล่อเท่กอบอส
มีศูนย์ตัวหนึ่งกับครึ่งหนึ่งตัวหนึ่ง
เฮ้ย
อะไร
อะไรหรือ
สามเหลี่ยมเพื่อนเนาะ
น้อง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 เองจ้า
โอเคโอเคโอเค
ใจเย็นจ้า
ใจเย็นจ้านายจ้า
ไปออกไหม
ออกก็ได้ปะ ยิงไปตัวเดียวไอ้เหี้ย
คนตายอ่ะ โอ้ยเหรอ
ฮะ คุยใครวะจิ๊บ
ตัวขโมยสโคปเหรอ ขโมยของเพื่อนเหรอ
อะไรวะ
อะไรวะคุณจิ๊บ
จิ๊บคุยใคร
คุณเจฟ สัญญาณขาด สัญญาณขาดช่วง
<laughs>
อ้าว
<laughs>
ฮัลโหล
หายปะ หายไหม
กูไม่พูดก็ได้วะ
เออว่าไง
โอเค
โยขโมยของที่บอก
ขโมยอะไร
ตะขบปืนหายไปแล้ว
เอาพี่โอ
โคบใครของ
โยขโมยแน่เลยอ่ะ
มึงมามั่วพี่ไม่ได้เล่นตั้งหลายวันเพิ่งเล่นเมื่อวาน
ก็เมื่อวานนั่นแหละมันหายไปเมื่อวานอ่ะ
อ๋อ
ใครหมกล่ะ
เอาแล้ว
โดนบอสยิง
ตาไหน
สามอ่ะ ปืนกลับมาแต่ตะขบ
พี่เบหมกนู่นอันนู้นอ่ะ
อ้าวอ้าวเจอคนขโมย
บอสยิงสร้างสาม
ใช่
เธอไม่ได้จับตัวเธอเลย
บอสที่ตาย
ใช่
เธอเล่นตัว
เด็กขโมยของอ่ะ
ช่วงนี้เธอเล่นตัวฉันไม่จับตัวเธอหรอก
อีจกกระปรกแหละ
<laughs>
<laughs>
เกี่ยวอะไรครับเนี่ย
ชวนมาเล่นก็ไม่เล่น ปลูก
เล่น
ผัก
เนี่ยเล่น
เล่นแต่ตีเต็มโทษทีครับ
กลับมาก็ชุบ
เออ เดี๋ยวคนรับกูอย่างงี้
แบงค์ไม่เตะออกเลยเห็นปะล่ะสาวรุ่นแบงค์โคตรร้ายเลยอะ
ทำไมคือปกติพอเห็นเที่ยงคืนปุ๊บทุกคนดันคิดถึงเสากันแล้ว
โอ้ปกติสาวต้องนอน
ไม่ใช่รุ่นหมาป่าฮัลโหล
เฮ้ยบอสเหรอ
สร้างสอง
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางระหว่าง
ไปอยู่
ตายตายตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
สร้างสร้าง โอเค
บอสอะไรสามชาเหรอ
สามชาสามชา
คนสามช่า
ไหนตายตัวหนึ่ง
อยู่ตรงไหน
ลานหน้าทั้งสาม
กูวิ่ง กูวิ่งกูวิ่งมาหน้ารถไฟนะ
คนตายอีกตัวหนึ่ง
เอาเข้ามาสร้างสาม
ผมอยู่สร้างสองตรงท่อไป หัวโบกี้
อ๋อโอเค พี่กำลังยิงแบงค์เลยเมื่อกี้โอ้โห
ผมไปสร้างสองห้องน้ำ
ผมบอกว่าอยู่หัวโบกี้นี่คือชะงักเลย
มันคนหรือบอสวะ เหมือนจะเป็นคนแต่งตัวบอสนะ
บอสมันต้องยิงปืนเลยนะ เออ บอสมันต้องโหดกว่านี้อ่ะ นัวกว่านี้
น่าจะคนมีปลอกแขน
ว่ามันเป็นคนแต่งตัวเป็นไนท์ เหมือนเห็นอาม่วงแวบๆ
แต่มีบอสจริงแต่มีบอสจริง
บอสอยู่ไหน
ใครเดินข้างโบกี้คุณ
บอ
ผมอยู่
อะ
สบอสอยู่ในสร้างสามบอสอยู่ในสร้างสาม
ผม
ผมไออยู่
โหลดลูกอยู่ครับ
อยู่ตรงไหนวะ อื้อหือ
กำลังเข้าห้องอาหาร
มันขึ้นไปข้างบนตน โถมขึ้นข้างบน
กูยิง scav กูยิง scav มันอยู่ฝั่งไหนกันเข้าห้องบันไดสว่างได้ไหม
เอ๊ะ
บันไดมืดเคลียร์
กำลังเข้าทางบันไดสว่างนะ
มันจะไป
เดี๋ยวตาย
แต่ยัง
เวิร์ก
ตายตาย
ไม่เข้า เป็นบอสลิชาร่าไม่ใช่บอสเอสามชาติ
ไม่ใช่สามชาติผมยิงตายไปแล้วนี่ผม
ตายหมดแล้วป่ะ
ไม่แน่ใจยิงเหมือน scav อะไรไม่รู้อะ
ผมยิงลูกน้องตายไปสอง
พี่ยิงไปสาม กำลังจะเข้าห้องอาหาร
อ่ะถ้ายิงไปสามหมดแล้วมั้ง
กำลังเข้าห้องอาหาร
จ่ายอยู่ไหน
อยู่เวิร์ก
ทางสองออเวิร์กฮะโอเค
ใช่เมื่อกี้เขายิงอาร์ดี
ผมยิง
ยิงแคปใช่ไหม
เออผม ผมผ่าเจียว
ผมโฮอยู่ที่ห้องอาหารนะ
ทางสองไม่มีเพื่อนเนาะ
งงอ่ะ
ไม่มี
ผมแพ็คแม็กอยู่ห้องอาหารครับ ใครตกใครอะไรบ้าง
กูกระโดดไปข้างนอก
ผมตก เดี๋ยวไปหลังกาลาด
ที่นี่คน
สุดเป็นคนใช่ไหมพี่
แต่งตัวเป็นบอสเลย โตขึ้นอยากเป็นบอสไอ้ท่านเนี่ย สร้างสองเคยไปเคลียร์รอบนึงแล้วเนาะ
เออผมวิ่งลงวิ่งไปแล้ว
ที่อยู่ข้างๆสร้างสอง
หาข้าว ใช้บูบัตรไปแมงแดกอาหารไปหมดเลย
อุ้ยลืมซ่อมเกาะ
ลักษณะยิงใครไม่รู้เมื่อกี้
คุณไปไหน
ยิงผมยิงผม
ตายแล้ว
ผมมีสังขยาหอมแบนมาเนี่ย
เดินเคลียร์อยู่ใต้สร้างสองนะพี่เคลียร์อยู่
อยู่หลังกาลาดนะ
เคลียร์ด้านบนสร้างสอง
ไม่ยิงวะ
น่าจะเคลียร์หมด
โอ้ย โดดลูกแป๊บ
เยี่ยมมากเลยอ่ะ ต่อเกม
ยิง scav ยิง scav ตัวหน้าบันไดมืด
ก่อนจ่ามาเดือดอยู่นะ เฮ้ยมีคนพุ่มเทพพุ่มเทพ
กลัวไหม
ชัวร์
เดี๋ยวแหละ มันเน็ตหาคุณคุณแบงค์
ผมเนตไปหามัน
ผมยิงแล้วนะผมเปิดแล้ว มันมีสองปืนนะ มันน่าจะไปยิงคนมา
เขาดูหายกู
คุณ ผมเดินมา ตัวแตกเข้าไป
มีใครอยู่ก่อสร้างสามไหมเนี่ย
ผมอยู่
พี่กำลังวิเคราะห์ทั้งสามจากด้านบันไดสว่าง
ไอ้ไทยอ่ะแคสเวนเลย
ถ้าพี่ไปทางหลังกระดาษได้ไหมเสา
อะไรนะ
ผมเน็ตนะ
ตาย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 
ผมเน็ตไประวังด้วย
อยู่ในห้องปืนนะ
ตรงไหนอะ ที่ตายอ่ะ
ตรง หน้าห้องน้ำหน้ากาลาด
ตัวไงเห็นไหม
แต่งตัวธรรมดาหมวกเขียว
หมวก ไม่ใช่พอตัวไอตัวที่ผมยิงหมวกดำ
ไอ้ยหมวกดำหมวกดำหมวกดำพูดผิดหมวกดำ
โอเค
โอ้สลิกเขียวมาเลยว่ะ
อ๋อ ของปืนเปล่า
สองปืน
โอเค
หล่อเท่ มี AK74 อ่ะพี่เติ้ลเอาไปเลยพี่เติ้ล
เอาครับ
ผมยิงไม่โดนหัวแม่ง
ใครวิ่งวะเนี่ยทั้งสามเนี่ย
กูวิ่ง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 ไปกระดาษ
สลิกเจอ M993 ก็ตายนะจ๊ะ
อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ข้างหน้าหน้าห้องน้ำ
ทั้งสามมีกูไอ้สาวสองคนนะใช่ปะ
ใช่น่าจะใช่
ที่เสียงรุดยามาจากนู้น
หยอดลูกแป๊บ
โอเคพี่เอาท้ายมันอย่างเดียว
อ่ะไม่เอาปืนไปด้วยอะ
เทียบราคาแล้วอาร์คมันขายแพงได้แพงกว่า
อ๋อ ไปรีไหมพี่
ออกไงวะเนี่ย
ดีเลย
ออกรถถัง
รถถัง เฮ้ย
เนี่ย
สแกปสแกป
พี่แฟ
อ๋อโอเค
เฮ้ยใครวิ่งมาซังหนึ่งอะ
ผมเอง
โอเคโอเค
จ้าจ้าจ้า เนี่ยมีเกาะทีวีตัวหนึ่งพี่ เต็มอยู่เลย
ไม่ได้ ไปแข็งแรงพอ
ต้องกระโดดเลยนั่ง
เอาพุ่มศพมายังนะเพื่อน
กำลังออกพุ่มศพ
เออ
ออกมาจากสร้างสามันทำไมถึงหลุม
เพื่อนมาเนาะตรงนี้
อ่าฮะ
เยี่ยว เยี่ยว
เก็บ
ว้
ทิปบีทิป
เก็บ มา
า
บีวอง
มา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 เห็น
แล้วเป็นไงล่ะ
เห็นแล้วสงสาร
กูบอก
ผ่าน
เห็นแล้วสงสาร
แล้ว
ทำไม
เลย เหี้ย
ผ่านทำไมสาวผมเห็นแล้วยังเห็น
อ่าโอเคโอเคครับผมได้ของ
ยิงเลย
ไม่ตาย
กูเหนื่อยจัด เอ้าทำไมกูไม่ออกวะ
ไหนใครจะเลิกให้จิ๊บ
เสาไงเขาหมดโควต้าแล้ว
เฮ้ยตัวสุดท้ายผมได้ ลองยิงเข้าหัว เฮีย
อะไรนะนาทีทอง
ทีทีทอง นะ เวทีทองแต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 ง
ไปเรื่อย